สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนนะคะมื้อนี้ช่องสรรหามาฝากมื้อนี้พี่น้อง มัดหมี่ไว้แต่โดนแล้วพี่น้องสิมาย้อมแล้วมื้อนี้จ้ะ มีเวลาแล้วค่ะพี่น้องวันนี้เลิกงามยามดีจะมาย้อมนะคะนี่คือลาย ลายกระจับหน่อยเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือ นี่ยกดอกอันนี้นาค นาคตัวใหญ่อันนี้นาคตัวน้อยนาคต้นสน นะคะ ส่วนพวกนี้เป็นสีขาวเนาะหัวพวกนี้เป็นสีขาวเขาก็จะมาย้อมเอาเป็นเกล็ดสีขาวนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือ เขาสิย้อมเอาเหลืองก่อนหัวนี้มันเป็นสีเหลืองเนาะพี่น้องเนาะ สีสีในหม้อเขาก็ ห่อนเรียบร้อยแล้ว คนละลายเรียบร้อยแล้วพี่น้อง คนละลายเรียบร้อย เห็นไหมเป็นสีเหลือง หัวนี้จะเอาสีเหลืองก่อนนะคะ แล้วก็จุ่มลงเลย น้ำห้อนแล้วน้ำเดือดแล้วเห็นไหมพี่น้อง สีเหลือง ต้องระวังไม้ต้องเรียบๆนะคะ ไม้นี่จะมีประโยชน์ นะจะสีสีจะเหลืองสุกเลยพี่น้อง อันนี้เป็นสีเหลืองโซสีเหลืองทอง พ่อไม้จุ่มลงแล้วพี่น้องเขากันค่อยมาดังไฟ ดังไฟใส่เนาะ ต้มให้เดือด วันนี้เป็นคนดังนะคะ เป็นคนดังดังไฟดังไฟ วันนี้สิเอาสิเอาสิไปอบเป็นสีสีเหลืองนะคะจะไปอบสีเหลืองจะไปอบเป็นเกล็ดเหลืองถึงได้ย้อมหัวนี้ก่อนเพราะว่าสีเหลืองเป็นสีอ่อนต้อง ย้อมก่อนพี่น้องต้องย้อมก่อนหมู่ ที่สีย้อมสีต่อไปคือสีดำหรือสีเขียวก็ต้องเอาลงลงที่หลังสีสีเหลืองนะคะ <laughs> มันถึงจะได้เนาะพี่น้อง ต้องเอาสีอ่อนลงก่อนไล่ไปหาสีแก่ค่ะประมาณนี้ ในขณะที่เรารอเราก็ต้องคอย คอยยกขึ้น ก็ยกขึ้นนะคะพี่น้อง ค่อยยกขึ้นเพราะว่า ไหมถ้าเขาไม่ยก ไหมมันจะทำให้ไหมเขาเอ็นนะ หด ยอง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 อ่ะพี่น้องไม่ยืดตัวเพราะว่า ไอ้เขาต้มน้ำร้อนเราต้มน้ำร้อนเนาะมัน ไอ้มันเดือดแรงเดือดก็สิเฮ็ดให้ไหมนี่สะสะกันไอ้ เฮ็ดให้เส้นไหมนี่ยองยอง เวลาเขาเคี่ยวเส้นไหมมันก็สิเคี่ยวยากเนาะเราต้องยกค่อยยกนะคะ ต้องเช็คดูด้วย ค่อยเช็คเบิ่งว่าเพิ่นกินสม่ำเสมอ กันดีๆเขาต้อง เช็คเบิ่งพี่น้องเช็คเบิ่งเรื่อยๆเนาะ ค่ะ ก็สิต้มอยู่ประมาณจัก แต่ว่า น้ำสีน้ำสีนี่สิออกไปทางใสก็คือสีมันสิแล่นเข้าไปจับ เนื้อของไหมแล้วก็สิ น้ำก็สิใสขึ้นเนาะพี่น้องไปทางใสเพราะว่าปกติน้ำมันจะข้น สีมันจะข้นนะคะถ้ามันไปย้อมไหมบ่แล้วมันสีก็สิกลายเป็น ก็สิไปทั้งใสๆจักหน่อยก็ถือว่าได้นะคะอยู่ที่หม้อเราด้วยถ้าเราปรุงหม้อเราให้เดือดดีๆสีก็จะกินเร็วโดยใช้ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบนาทีก็โอเคแล้วค่ะ น่าจะได้แล้วพี่น้อง สังเกตเบื้องว่าน้ำสีแห้งบกลงพี่น้อง แล้วสีสีก็จะอิ่มด้วย สีของเขาก็จะอิ่มตัว อันนี้คือเหลืองสด น้ำแห้งแล้วเวลาเรายกขึ้นน้ำก็จะ ออกใสๆนะคะ น้ำน้ำสีใสแล้วพี่น้องน้ำสี น้ำสีเขาสีใส ก็ถือว่าได้นะคะ ได้แล้วพี่น้อง ล้างน้ำ น้ำที่เราเตรียมไว้ ใส่สีสามซองนะคะไหมยี่สิบห้าลำ ก็สิเติมน้ำ เพราะว่ามันแห้งแล้ว ย้อมสีต่อ สีอื่นต่อย้อมสีอื่นต่อ จะเอาสีแดงมาลง แล้วเราก็จะเอาสีแดงลงต่อสีแดงวันนี้เราจะย้อม สองหัวนะคะย้อมสองหัว ใส่หกซอง ทั้งหกซองเลยพี่น้อง เป็นสีเคมี สีเคมีนะคะ ล้างให้สะอาดเลย
ล้างสองน้ำ อืมอืม
จากตะกี้ที่เป็นหัวสีขาวๆเนาะ ทีนี้เขาก็กลายเป็นสีเหลือง เป็นมีสีเหลือง แล้วนี่ก็สิมามัดเอาอีตัวนี้พี่น้อง มัดเอาตรงนี้ พอมัดเสร็จก็จะไปย้อมสีอื่น เกล็ดอีตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลืองเราก็จะได้สีเหลือง เกล็ดสีเหลืองพี่น้อง ข้างในนี้จะเป็นสีขาวนะคะ ลายยกดอก เคยอัดคลิปอยู่ด้วยพี่น้องลายนี้ใครอยากรู้วิธีมัด ก็ไปดูเอา ได้ลายมาจากในโทรศัพท์ เห็นมันสวยก็เลยไปมัดเอา ค่ะ จะย้อมสีแดงย้อมสีแดงพี่น้อง สองหัว สีแดงสองหัว ที่ลงไปสองหัว แล้วเราก็มาจุไฟต่อ รอรอเดือดค่ะไปเรื่อยๆรอสีเขาทำงานนะคะ พี่น้อง อันนั้นก็เล่าเข่าด้วยอีหลาไม่เล่าเข่าอยู่ <laughs> ถึงจะเล่าน้อยๆแต่ก็ว่าก็มีเล่าเข่าอยู่พี่น้องเห็นไหมเห็นไหมเล่าเข่า เล่าเข่าโบราณ บ่โบราณล่ะเสมอนี่ล่ะก็ยังใส่อยู่ มีข้าวนะคะในนั้น จะต้องค่อยโยกพี่น้องโยกให้สีกินสม่ำเสมอค่ะ สีสิไม่ได้กินเป็นกระดำกระด่างนะคะ แล้วก็คอยจุไฟด้วย จุไฟก็คือเร่งไฟนะคะ <laughs> จุไฟ เราต้องคอยเร่งไฟให้น้ำเดือดตลอด สีจังค่อยสีทำงานได้ดีนะคะถ้าน้ำไม่เดือดสีไม่ทำงาน สีบ่กิน สีไม่กินกับเนื้อไหม เส้นไหมนะคะ โอ้ยถุงมือสีหลอดบ่เนาะพี่น้อง เสร็จแล้วพี่น้อง แล้วก็สิจัดระเบียบแน่นิดนิดหน่อยหน่อย จัดระเบียบลำ โอเคละ จัดระเบียบลำบ่ให้มัน อย่าบ่ให้มันคล้องกันบ่ให้เส้น เส้นไหมมันคล้องกันเนาะพี่น้อง ให้มันตึง ให้เส้นไหมมันตึง บ่ให้มันหยอง เสร็จแล้วพี่น้อง ขั้นตอนการย้อมไหมพี่น้อง หลังจากที่เฮาดึงเฮานี่ลำมันก็สิเป็นลำนี่บ่ยุ่งบ่กินกัน ก็จะไปอย่างนี้นะคะ นี่ ไหมก็สิเป็นปอยสวย เป็นลำเป็นลำลำไผ่ลำมัน จ้ะ สีเหลืองยังไม่เสร็จนะคะ แต่สีนี้เสร็จแล้ว เอาไปตำได้เลย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสู่สู่หัวดอกพี่น้องเพราะสั่นคันสั่นมันสิยาวแฮงโพดตัดบ่ไหวพี่น้อง ไม่ได้ถ่ายให้ดูทุกหัวนะคะ เออพี่น้องสิสังเกตว่า มือสิบ่เปื้อนนะคะ ขนาดย้อมไหมจากว่าจากหัวนี่ มันก็มือยังบ่เปื้อนเนาะ แต่เก่าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นย้อมนี่ว่าจะว่าสีหยังเป็นสีหยังเด้อพี่น้องเห็นบ่ เพราะว่าหยังว่าเตรียมเฮาล้าง ล้างสีดี ใช้น้ำเยอะบ่แพงน้ำพี่น้องอย่าห่วงน้ำล้างไหม ล้างสีส่วนเกินออกให้หมดนะคะ ขั้นตอนต่อไปสีสิบ่ได้ติดมือเฮาเฮาก็สิเฮ็ดง่าย สีบ่ติดมือนี่แหละ สารเคมีเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ยังหลีกหนี เขาบ่ได้อยู่เฮาก็ต้องอยู่นำเขา แต่ว่าเฮาก็ต้อง หลีกเลี่ยงเอาให้ได้มากที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ อืมคือผลงานของเราในวันนี้นะคะนำมาให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะวิธีย้อมไหมเนาะ ย้อมไหมที่เฮามัดไว้โดนแล้วล่ะพี่น้องค่ะ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสรรหามาฝากให้เด้อพี่น้องสิได้มีกำลังใจหาคลิป เอ่อที่คิดว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่กับน้องอ่ามาสู่พี่สู่น้องเนาะจ้าเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิพอส่ำนี้เนาะจ้าสวัสดีจ้า <laughs> บ๊ายบาย